สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการโหลดรูปและวิดีโอจาก Instagram ลงคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการใช้งาน Instagram นะครับแล้วเห็นว่ารูปของดาราคนโปรดนะครับศิลปินคนโปรดนะครับเราอยากจะโหลดมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะทำเป็น wallpaper ก็ได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการดาวน์โหลดนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการดาวน์โหลดรูปและวิดีโอนะครับจาก Instagram ลงคอมพิวเตอร์ได้ง่ายครับสำหรับเราต้องการดาวน์โหลดรูปศิลปินนะครับหรือคลิปวิดีโอต่างๆของศิลปินคนโปรดของเรานะครับมาเก็บไว้ในคอมอาจจะทำมาเป็น wallpaper ของเรานะครับให้เวลาเราชุ่มชื่นหัวใจก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับซึ่งขั้นตอนในการดาวน์โหลดนั้นง่ายมากๆครับก็คือพี่ก๊อฟขอทำผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะก็คือล็อกอินในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล็อกอินตัว Instagram ให้เรียบร้อยก็จะเข้ามาหน้า Account ของเรานะครับจากนั้นก็คือเข้าไปที่หน้าหลักของเราเลยครับก็คือ Instagram นะครับแล้วก็ไปหาศิลปินคนโปรดอย่างยกตัวอย่างเช่นคุณต้นหอมอย่างเงี้ยนะครับดีเจต้นหอมคลิปนี้เอ้ยเราชอบอ่ะนะครับเราจะทำยังไงล่ะ ก็มาที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับจุด 3 จุดตรงนี้นะครับเนี่ยตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็หาคำว่าคัดลอกลิงก์ครับคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะ จากนั้นนะครับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ iGram นะครับ iGram พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะก็พอเราคัดลอกลิงก์มาเสร็จแล้วก็กดวางได้เลยครับ นะครับกดวางแล้วกดเนี่ยนะครับก็จะมีโฆษณานิดนึงนะครับจากนั้นก็คือรอสักครู่นะครับ คราวนี้เราจะมีคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมครับเราก็สามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอตัวนี้มาเก็บไว้ได้แล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มาเซฟตรงหัวข้อดาวน์โหลดนี่นะครับ เนี่ยครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรากดเข้ามาแล้วก็เปิดดูได้นะครับ เนี่ยครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดเปิดดูได้เลยนะครับ นี่ฮะเคล็ดลับหายปวดหลังนะครับดูแล้วก็ขำนะนี่นะครับอย่างนี้นะครับ หรือเราต้องการเข้าไปดาวน์โหลดรูปภาพของเขา กลับมาตัวของ เคลียร์ Link ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาที่คุณต้นหอมอีกทีหนึ่งดีเจต้นหอมกดเข้าไปนะครับ นี่ภาพน่ารักน่ารักกดเข้าไป นะครับจากนั้นก็มาที่จุด3จุดครับนี่นะจุด3จุดตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปนะครับเหมือนเดิมครับคัดลอก Link ครับคัดลอก Link นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปแล้วก็กดวาง นะครับ แล้วกดโค้ดนะครับ สักพัก เราก็จะได้รูปภาพดีเจต้นหอมนะครับเนี่ยนะครับในอัลบั้มของเขาตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ ช่วยให้เราสามารถดาวน์โหลดรูปดารานะครับศิลปินคนโปรดนะครับที่เราต้องการมาเซฟไว้นะครับแล้วก็อาจจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับเรากดมาดูหน้าภาพน่ารักน่ารักนะครับ สำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอนะครับของศิลปินคนโปรดจาก Instagram ลงคอมพิวเตอร์นะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ